สวัสดีค่ะกระปี๋ ชาแนล ค่ะ มื้อนี้ มางานขาวดำเพิ่นค่ะ นายอภินันนตะ อันนี้ ที่นี่มาเมืองวัดเพิ่น นี่ พระแก้วมรกต โอ้ งาม งามหลายค่ะ พระแก้วมรกต พี่ดุง ไอ้นี่วัดอะไรนะ
วัดหนองแคน
วัดหนองแคนค่ะ
อำเภอกันทรวิชัย
วัดหนองแคน อำเภอกันทรวิชัย
ไปสู่
ค่ะ นี่
ที่ชอบเด้อ
มาเมือง นี่ พระแก้วมรกตเพิ่นก็งามอยู่เด้ค่ะ พระแก้วมรกตนี่ สวยค่ะ สวย อันนี้แม่นบ่ฮู้แม่นฤดูหยังเพิ่น นี่พระแก้วมรกต
ครับ พี่น้องลูกหลานของ ตาอภินันทตะ ให้เข้ามาทุกคนนะครับ
เดี๋ยวเด้อ
ลูกหลานทุกคน ถ้าอยากทุกคนให้เข้ามา ที่ได้พาคารวะศพ ขอขมาลาโทษที่ได้ล่วงเกินกันไป
อันนี้
ในตั้งแต่ครั้งมีชีวิตอยู่ ด้วยกาย ด้วยใจนะครับ มาขอขมาลาโทษกันมา เพื่อที่ได้อโหสิกรรมให้กัน ที่บ่ได้มีเวรมีกรรมต่อกันนะครับ
งามเด้ค่ะ
พี่น้องลูกหลานทุกคนนะครับ ของตาอภินันทตะ เก็บเข้ามาในเก็บนี่มานั่งเคลียร์โทรศัพท์นี่หัน
นี่ วัดบ้านหนองแคน
ญาติพี่น้องทุกคนนะครับ ที่เดินทางมาถึงแล้วจากสารคามนะครับ ขอเชิญเข้ามานะครับ
วัดบ้านหนองแคนค่ะ
ยกเว้นสองคุณยายล่ะ เพิ่นบ่แข็งแรง นั่งบ่ได้ดอก
นี่ค่ะ อันนี้เป็นประตูโขงเพิ่น งามเด้ค่ะ วัดบ้านหนองแคน นี่ งามหลายค่ะ นี่ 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 ข้างประตูวัดก็มีนาคสองตนค่ะ
ออกไป
นี่ นี่
พร้อมแล้ว กราบลงผู้ละเทื่อ อย่าแบมือเด้อ กราบลงบ่แบมือ ยกขึ้นธรรมดา เออ
งามค่ะ งาม
นะโมก่อน ไหว้ครูก่อน
งามก็งามค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่นี่ นี่
แต่ว่าเราเป็นออกเมตตาเนาะ มาตาปิตะเล
นี่
ปมาเทนะ
งามค่ะงามค่ะประตูวัด
ทวาระตะเย
เพิ่นก็เฮ็ดสวยค่ะ
นะคตัง
เฮ็ดสวย
อปะละทาง
งามค่ะ
สัพพัง
วิจิตรจินดา
ธรรมตุโนพันเต
อีก แบบหนึ่ง
อุกาสะ ขมามะพันเต มาตาปิตะเลปมาเทนะ ทวาระตะเย นะคตัง
พอละ
อปะละทาง สัพพัง ธรรมตุโนพันเต
อันนี้ เจ้าคือว่าไปไหว้ไปหยังนำเขา
มาตาปิตะเลปมาเทนะ
อันนี้ประ
ทวาระตะเย
ตูวัด ประตูวัดเพิ่นวัดนี่สิมีความร่มรื่นเด
นะคตัง อปะละทาง
้ ค่ะ พวกนกพวกหยัง
สัพพัง ธรรมตุโนพันเต
เพิ่น พวกนก
อุกาสะ
เพิ่นก็สิมาอยู่มาอาศัย
ขมามะพันเต
นั่นเพิ่นก็สิมีรูป
เพราะฉะนั้น พี่น้องลูกหลานขอขมาเด้อ
อัน
อย่ามีกรรมเวรี่ต่อกัน
น รูป
ปฏิสมภพซะขอขมาอโหสิให้แน่
พระพุทธรูป อยู่เทิงนั่นเลย
กายกัมมัง วจีกัมมัง
นี่ งามค่ะงาม
มโนกัมมัง
เดี๋ยว
สัพพะปาปัง
ป้าสิพา
วินัสสันต
ย่างเข้าไปุเบิ่ง
กาย
ข้างใน
กัมมัง
นั่นก็สิเป็น
กรรมใด ที่พวกข้าพเจ้า
อัน นั่น
ได้ล่วงเกินด้วยกายก็ดี
ศาลา
ขอจงเป็นอโหสิกรรม
อันนี้เป็นศาลาพักศพเนาะ
วจีกัมมัง
ศาลาศพอันนั้นเป็น
กรรมใด
เมรุมาตร
ที่พวกข้าพเจ้า ได้ล่วงเกินด้วยวาจาก็ด
พี่ดุง พี่ดุงี อันที่เผาศพเขาเรียกเมรุมาตรแม่นบ่
ขอจงเป็นอโหสิกรรม
เม
มโนกัมมัง
น
เมน
กรรมใด
เมน
เมรุเผาศพ
ที่พวกข้าพเจ้า
เมรุเผาศพ
ได้ล่วงเกินด้วยใจก็ดี ขอจงเป็นอโหสิกรรม
แล้วอันเมรุมาตรนี่เขียนแม่นบ่
เมรุมาศคือภาษาเป็นทางการ
สัพพะปาปัง
อ๋อ
วินาศสันต
นั่นล่ะ
เมรุเผาศพคือุภาษา
ขอขมากรรม
เมรุเผาศพ
พูด
เด้อนางเอ้ยครับ
กับ เอิ้นแบบบ้านเราถ้าภาษาอันนั่นก็คือ
มันมีกรรมมีเวรซึ่งกันและกัน อยู่ดีไม่แห้งงูต้องปีอะไรขอจะเฝ้าจะฟังท่านแล้วขอขมาบาปกัน
เมรุมาตรเนาะค่ะ นี่ เพิ่นก็งามอยู่เด้จัดงามจัดนั่นอยู่
บาปเพราะโลภ
เดี๋ยวอัน
บาปเพราะโมโห บาปเพราะโทโส
ป้าสิพาย่างเมือง
บาปปุรามกรรม บาปเวลานกรรม บาปตั้งแต่เดือนนี้
โอ้ย อันนี้ต้นโพธิ์ใหญ่ค่ะต้นโพธิ์ใหญ่
ปีนี้
ต้นโพธิ์ใหญ่เด้อ
ยามนี้
ต้นโพธิ์ใหญ่ค่ะ
บาปที่ข้าพเจ้าและทั้งหลาย
นี่
ได้ล่วงเกิน
ต้นโพธิ์ใหญ่
ทั้งเจตนาก็ดี
แล้วก็ทีนี้
ไม่เจตนาก็ดี ทั้งต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ขอจงอโหสิ
มีพระพุทธรูปเพิ่น
ให้พวกข้าพเจ้าด้วยเถิ
อยู่ใต้ต้นโพธิ์
ด ขอดวงวิญญาณของท่านจงไปสู่สุขชอบชอบสุคติเด้อตอนนั้นเนี่ยเอาขอขมาแล้วกราบลงไปสักวันคนละเทีย กราบไปคนละเทีย
ต้นโพธิ์ใหญ่ โอ้ ร่มรื่นค่ะร่มรื่น โอ้ยเพิ่นร่มรื่นหลาย ร่มรื่นร่มรื่น ป้าก็สิพาเบิ่ง วัด ไปก่อน โอ้ อันนี้ สิเป็น
เอาเข้าสู่วิธีทางสงฆ์เด้อวันนี้เด้อ ขอ
นี่เป็นพระแก้ว
อัญเชิญกับเรียนเชิญท่าน
พระแก้วมรกตค่ะ
ผู้มีเกียรติจักท่านแน่จุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย
โอ้ งามงามงาม งามแท้บ่นี้เพิ่นสิเฮ็ดเป็น
เอาพระยศเสียนะกราบเรียนเชิญพระยศมา
มีหลวงพ่อโสธร
จุดเทียนจุดเทียนจุดธูป
ค่ะ นี่หลวงพ่อโสธร
บูชาพระรัตนตรัย
ค่ะ
พวกเข้าตั้งจิตตั้งใจเด้อมาเด้อ มาไหว้พระรับศีลนำกัน แล้วฟังท่านมาติกาลังสกุลแล้วก็จะได้เคลื่อนศพขึ้นสู่เมรุ
นี่ หลวงพ่อโส อันนี้หลวงพ่อโสธรแล้วก็อันนี้ พระแก้วมรกตค่ะโอ้ยงามหลายงามหลาย พระแก้วมรกต งาม อันนี้มันเพิ่นใส่ชุดหยังอาบน้ำฝนบ่ ค่ะ งามค่ะงามหลาย โอ้ ค่ะแล้วก็ เวลานั้นก็สิมีการเสี่ยงเซียมซี เนาะเสี่ยงเซียมซี เสี่ยงเซียมซี
ตัวเดียวนี่ก็ได้หรอกเดี๋ยวจะใจ
แล้วก็ เสี่ยงได้เลขใดก็มานี่ค่ะ นี่ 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 ค่ะ เป็นตาเบิ่งอยู่ นี่ค่ะ งามค่ะ งาม งามแบบบ้านๆ เฮาเนาะค่ะ อีกอย่างหนึ่งแบบเฮาก็ต้องเข้าใจว่านี่เป็นวัดที่อยู่เขตชนบท ต้องเว้าว่าแบบนี้ก็ได้ค่ะ บ่ได้อยู่ในโตจังหวัด เป็นวัดที่อยู่เขตอำเภอเนาะ เนี่ย ได้แบบนี้ก็สุดยอดแล้วเด้ค่ะเด้ นี่ โอ้ย งาม งามหลาย งามค่ะ งาม งามค่ะ
หลังจากประทานจุดเทียนจุดธูปบูชาแล้วก็มาไหว้พระรับศีลแล้วนี่เด้อ
เฮา
กราบ
เบิ่งแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ
กราบ
พ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ